จากทางน้องๆนะครับว่าวันนี้ เราจะหลังจากที่ได้ทราบจากทางน้องๆว่าวันนี้เราจะมาชุมนุมกันที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ มันก็ เราก็มองดูแล้วผมกับคุณทรายก็มองแล้วว่าถ้ามาแค่จอดรถปราศรัยเฉยๆมันก็จะดูจืดๆไปหน่อยอะไรเงี้ยพวกเราก็เป็นจอมสร้างสีสันในม็อบอยู่ละ ผมกับคุณทรายก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ม็อบวันนี้ ให้เป็นเรื่องของเทศกาลดนตรีไปเลย วันนี้ก็เราจัดหนักครับเราจ้างทั้งวงโยวงดนตรี หมอลำสารพัดที่จะเป็นนักดนตรีทั้งหลายทั้งมวลเลยฮะค่าจ้างวงวันนี้ก็ประมาณเกือบๆ 200,000 บาทก็วันนี้ทุกคนก็จะมา ร้องรำทำเพลงเต้นกันอยู่กลางห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยครับ
กำหนดการวันนี้สิ้นสุดประมาณกี่โมงครับ
อะไรนะครับ
กำหนดการวันนี้สิ้นสุดประมาณกี่โมงเท่าที่เราทราบเนี่ย
กำหนดการวันนี้ไม่มีที่สิ้นสุดฮะอยู่ที่ว่า ประชาชนเหนื่อยแล้วอยากจะกลับบ้านตอนไหนก็กลับกันตอนนั้นนะครับ นะฮะ
วันนี้เฮียบุ๊งเอาอะไรมาสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมบ้างครับปกติแล้วจะเป็นพวก หมวกกันน็อกหมวกอะไรแบบนี้วันนี้มีอะไร
วันนี้ผม support เรื่อง prop ต่างๆในงานนะครับทางผมกับคุณทรายก็รับผิดชอบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เรื่องดนตรีเรื่องอาหารน้ำดื่มแจกฟรีเป็นส่วนใหญ่ในม็อบวันนี้ก็มาจากการสนับสนุนของผมกับคุณทรายครับ
อ๋อก็คือเป็นสองท่านที่มาสนับสนุนม็อบในวันนี้
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนถ้า
คือรูปแบบในวันนี้กิจกรรมที่มันจะจัดขึ้นเราพอรู้
รูปแบบผมไม่ทราบครับอันนี้ต้องแล้วแต่น้องๆนะฮะว่าน้องๆจะยังไงแต่ว่าในส่วนของผมที่พวกผมดูแลอยู่ก็ จะเป็นเรื่องของเรื่องดนตรีอาหารการกินอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเราเป็นผู้สนับสนุนในม็อบกลุ่มราษฎรอีกทีหนึ่งในตรงนี้
ใช่ผมเป็นผู้สนับสนุนหลักของม็อบราษฎรครับ
เฮ้ยมันมีการว่าที่ผ่านมามันมักจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นเรื่องของเสื้อเกราะเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์ปลอดภัยสำหรับการ์ดเราได้มีการเตรียมไว้ให้บ้างไหม
ที่ผ่านมาเหตุการณ์ความรุนแรงนะฮะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับเราไม่เคยมีเรื่องรุนแรงอะไรเลยตั้งแต่ชุมนุมมาเราเพิ่งเคยมีเรื่องรุนแรงครั้งเดียวคือรอบที่แล้วที่ใน CB ที่มีฝ่ายตรงข้ามบุกขึ้นมายิงกาดอาชีวะของเรานะครับ ก็ดีฮะน้องๆก็จะได้รู้ตัวว่าเราต้อง save ตัวเองหลังจากที่ปล่อยปละละเลยตัวเองมาสักพักใหญ่ๆละ
แล้ววันนี้ส่วนตัวของเฮียบุ๊งเองเนี่ยคือเรามีการวางความปลอดภัยกับทีมงานของเราไว้ยังไงบ้างไหมฮะ
ในส่วนทีมงานของผมนะครับเราก็ดูแลตัวเองก็ได้อยู่แล้วแต่ในส่วนของทีมการ์ดที่อยู่บริเวณรอบนอกเนี่ยหลังจากที่มีเหตุการณ์ยิงกันรอบที่แล้วที่ CB นะครับ ก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะระแวดระวังมากขึ้นสังเกตได้ว่าทีมการ์ดก็จะมีความเข้มข้นในการตรวจค้นมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทุกอย่างโอเคขึ้นครับในส่วนของแกนนำก็ เห็นว่าน้องๆมีการ์ดดูแลเฉพาะเจาะจงของส่วนตัวไปแล้วก็โอเคสบายใจได้
แล้วทีมเสกของจะเสกพวกเสื้อเกราะอะไรให้บ้างไหมฮะ
เราไม่มีนโยบายเสกเสื้อเกราะให้นะครับเพราะว่ามันเป็นยุทธภัณฑ์เข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับเราจะสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกัน ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ฮะเราจะไม่ทำอะไรนอกกฎหมายเด็ดขาดนะครับ
เลิกกี่โมง เฮ้ยรบกวนถามหนึ่งกรณีแบบว่ามันเริ่มมีการพูดถึงว่าเอ้ยช่วยเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของผู้สนับสนุนคนที่มา support ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะเรื่องของรายรับรายจ่ายของการใช้ในส่วนนี้
ใช่ครับมีการตั้งคำถามจากฝ่ายตรงข้ามนะฮะว่าให้เราแจ้งเงินบัญชีที่มาที่ไปของรายได้ในการทำม็อบทั้งหมดนะครับเราก็พูดตรงๆกันตรงนี้เลยนะครับว่าผมกับคุณทรายเราสองคนไม่เคยเปิดรับบริจาคนะฮะ มีแต่ทุกๆคนคิดตรงกันกับเราแล้วก็สนับสนุนช่วยกันมาโดยที่เราไม่ได้ร้องขออะไรเลยเราไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแจงเงินพวกผมสองคนพูดกันได้ตรงๆคำเดียวว่าไม่แจงครับบาทหนึ่งเราก็จะไม่แจงนะครับเพราะการแจงเงินนั่นหมายถึงความไม่ปลอดภัยของผู้ที่ส่งเงินมาให้เราฮะ เราจะเป็นต้องเซฟ ทุกคนที่ช่วยสนับสนุนเราในครั้งนี้นะครับ
อย่างเฟซบุ๊กส่วนตัวเฮียบุ๊งเองนะตอนนี้เห็นว่ามีการช่วยประชาสัมพันธ์ให้บริจาคและโอนเงินให้กับแกนนำ
ใช่
อธิบายแนวคิดนี้เพิ่มเติมหน่อยครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะตั้งคำถามกันว่า เป็นแกนนำม็อบสู้แล้วต้องรวยนะครับเป็นแกนนำม็อบเนี่ยจะรวยไม่ได้จะกินดีอยู่ดีอะไรไม่ได้แกนนำม็อบจะต้องแต่งตัวจนๆ กินเกลือกินหญ้าอะไรกันไปนะฮะแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ครับการต่อสู้ในตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็นยุคใหม่ละนะครับแกนนำเขาออกมาสู้แทนคนที่ไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเราควรต้อง support ในหลายๆด้านของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารถอาหารการกินทุกคนมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายครับเขาออกมาสู้เพื่อทุกคนเขาโดนคดีเนี่ยมันก็ไม่มีใครช่วยเขาผมมองว่าเราทุกคนควรต้องเปลี่ยนความคิดตรงนี้ใหม่นะครับแกนนำทุกคนคือลูกหลานเรานะฮะเขาออกมาสู้เนี่ยเราควรต้องสนับสนุนเขาครับผม
แนวคิดนี้คือเริ่มจากเราหรือว่าเราได้ปรึกษาแกนนำแล้วก็เกิดแนวคิดว่าเอาบัญชีของเขาเนี่ยมาเปิดสาธารณะให้คนร่วมบริจาค
แนวคิดนี้มีการทำกันมาสักพักแล้วครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นที่ถูกพูดถึงเป็นไม่ได้มันไม่ได้ถูกพูดถึงกันมานะฮะผมก็เอาแนวคิดนี้ขึ้นมาแล้วมาตอกย้ำซ้ำกันไปอีกรอบว่าทุกคนต้องกินต้องใช้ทุกคนโดนคดีทุกคนมีปัญหาเราควรต้อง support เราต้องช่วยเขาครับผม
เฮียบุ๊งคะที่บอกว่าจะลดบทบาทและจะออกมานั่งดูหน้าม็อบอย่างเงี้ยอันนี้ขออธิบายความหมาย
คือจุดเริ่มต้นของผมวันแรกนะครับผมกับคุณทรายก็ช่วยติม10 ถังนะครับผมก็ช่วยน้ำ100 แพ็คกันนั่นเองแต่วันนี้สิ่งที่มันอยู่ในมือของผมสองคนมันกลายเป็นว่า ผมต้องดูแลสาธารณูปโภคทุกสิ่งทุกอย่างในที่ชุมนุมทั้งหมดดูแลความปลอดภัยที่ชุมนุมดูแลกาดดูแลทุกสิ่งอย่างแกนนำไม่มีข้าวกินก็ต้องเป็นพวกผมไม่มีค่ารถก็ต้องพวกผมแกว่าตอนนี้ภาระที่อยู่ในมือพวกผมมันใหญ่มากมันล้นจนเกินกว่าที่คนสองคนจะทำไหวอะ แล้วก็ยิ่งมามีประเด็นเรื่องที่ว่าให้ผมแจงเงินอะไรแบบนี้ผมสองคนก็มองแล้วว่า เราทำแล้วมันได้ไม่คุ้มเสีย เราถอยไปทำในสิ่งที่พวกเราคุมได้ดีกว่าไหม เราไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับคนเป็นร้อยเป็นพันไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับกาดไม่ต้องมานั่งทะเลาะพยาบาลก็หลังวันที่2นี้นะครับผมกับคุณทรายเนี่ยเราจะลดบทบาทเหลือลงแค่ ดูแลเรื่องห้องน้ำนะครับเพราะว่าห้องน้ำผมกับคุณทรายไปซื้อมาแล้วนะฮะซื้อรถห้องน้ำเลยนะครับ แล้วก็เราจะดูแลแค่ผู้ที่รับบาดเจ็บจากการชุมนุมเท่านั้นนะฮะใครที่บาดเจ็บจากการชุมนุมผมฝากทุกๆคนบอกด้วยนะครับว่าคุณส่งบิลมาเบิกที่ผมได้เลยพร้อมหลักฐานว่าคุณเจ็บจากการชุมนุมจริงๆผมกับคุณทรายเราสองคนจะรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยครับ
แล้วเมื่อวานเนี้ยที่บอกมีกระแสยิ่งโกรธยิ่งโอน
อ๋อส่วนเรื่องอาหารเรายังดูแลของทีมสตาฟอยู่ครับแต่ในส่วนที่อาหารต้องแจกจ่ายให้กับมวลชนทั่วไปเราไม่ทำแล้วเหลือดูแลแค่ทีมสตาฟอย่างเดียว
หมายความว่าภาระที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็เลยทำให้ตัดสินใจลดบทบาทตัวเองหลังวันที่2นี้เหรอฮะ
ใช่ภาระมันเยอะขึ้นจริงๆครับแล้วเราก็อยากจะรู้ด้วยว่าคนที่เก่งแต่วิจารณ์เนี่ย ผมอยากให้คุณลองทำไปดูเองแล้วกันว่าคุณต้องมานั่งบริหารคนร้อยพ่อพันแม่เนี่ย มันไม่ง่ายจริงๆก็ใครทำได้ก็ลองดูนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับอารมณ์น้อยใจเรื่องที่จะมีการตรวจสอบอะไร
พวกผมไม่ได้น้อยใจอะไรเลยครับเพราะว่า เราอยู่กันมาตรงนี้เป็น10 ปีแล้วผมกับคุณทรายก็เป็นดาราเนาะ ผมเองทุกคนก็รู้อยู่ว่าผมอยู่กับกระแสสังคมมาตลอดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกแต่ว่าเราสองคนเหนื่อยจริงๆคุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยนอนวันหนึ่งไม่ถึง5 ชั่วโมงมาหลายเดือนแล้วอะ นอนไม่หลับเลยมันมีแต่เรื่องที่ต้องคิดนู่นนั่นผมขอพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่า หลังจากที่ผมพักไปแล้วทุกอย่างมันเละเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ
เฮียคะย้อนถามเรื่องของที่เฮียโพสต์เรื่อง เปลี่ยนเป็นถนนสายดนตรีวันนี้คือจะมีเวทีดนตรีเหรอ
วันนี้เราจะให้ทุกคนที่เป็นนักดนตรีที่มีหัวใจประชาธิปไตยนะฮะทุกคนสามารถมาเปิดกล่องเล่นดนตรีตั้งรับบริจาคได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากทำอะไรทำเลยฮะที่เกี่ยวกับดนตรีคุณทำได้เต็มที่เลยคุณจะร้องเล่นเต้นรำอะไรก็ตามแต่เอาเลยผมมีทั้งหมอลำวันนี้ผมมีวงโยผมมีวงทำผมมี ทั้ง EDM อะไรผมขนมาเต็มที่ครับผม
หลักร้อยวงเลยไหมหรือว่าก็แล้วแต่ว่าใคร
ตอนนี้หลักๆที่ผม ใช้วิธีการจ้างนะครับตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ15วงที่เป็นวงใหญ่นะฮะแต่ว่าจากที่หลายๆคนประกาศว่าจะมาตอนนี้เราน่าจะมีกันเป็นร้อยละ ครับผมขอบคุณครับ
ของเมื่อวานเนี้ยค่ะ ที่บอกว่า ยิ่งโกรธยิ่งโอนอย่างเงี้ย กระแสเนี้ยเฮียบุ๊งมองว่ายังไงบ้าง
คือเมื่อวานนี้หลังจากที่มัน ผมก็ได้บ่นๆเรื่องอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการชุมนุมไปนะครับ แล้วก็มีดราม่าเบาๆว่าให้ผมกับคุณทรายแจกเงินบริจาคผมสองคนก็ไม่ได้พูดอะไรก็เฉยๆกันไป ก็เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะอยู่ดีๆก็มีคนโอนเงินเข้ามาให้ผมกับคุณทรายจนถึงตอนนี้ ของผมอยู่จะประมาณ100,000แล้วมั้งของคุณทรายอยู่ประมาณ300,000ได้อยู่นะฮะผมก็ไม่เข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกคุณถึงแบบ คุณจะโกรธแล้วโอนอย่างนี้ไม่ได้อะนะฮะ เก็บเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้ก่อนไว้จะใช้จริงๆแล้วผมจะค่อยมาบอกครับ
แล้วที่ทางด้านของแกนนำกาดเมื่อวานนะคะ ที่มีการแบบสื่อสารไปถึงเฮียบุ๊งเรื่องแบบขอโทษขอโพยในเรื่องของการแบบไม่ได้ใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเฮียบุ๊งมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ดีครับเพราะว่าหลายๆคนมองผมกระซายในภาพที่มันแย่ไปแล้วว่าเราไม่ได้ดูแล support ผู้ชุมนุมแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ก็ฝากขอบคุณหัวหน้าการ์ดชุดนั้นด้วยนะฮะที่คุณเข้าใจเราอ่ะแล้วคุณก็เห็นอยู่ว่าเราก็พยายามแล้วจริงๆแต่น้องๆเขาไม่ให้ความร่วมมืออ่ะ เราเข้าไม่ถึงความเป็นอาชีวะจริงๆครับ
แต่เราก็ยังคง support เขา
เราก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมฮะ จนหลังวันที่2ก็ค่อย drop กันลงไปว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ